โอเคนะครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีด้วยครับหลังจากที่ผมหายไปนานพอดีผมไปอยากฟาร์มเวลนะครับ ก็ถือว่าเวลตอนนี้ใกล้400มากเลยนะครับ ก็มาสนอไลนะครับ ดีนี่มาแล้วมาแล้ว แล้วผมก็ไปเปิดประตูคาแค่มาแล้วนะครับ โอ้ no หลุด perfect เราจะได้เวลน้อยมาก ผมรู้สึกว่าผมใช้เหยื่อบีแก้วดีกว่า เบเกิลนะครับไม่บอก เบเกิล เดี๋ยวนะ อีกสักประมาณ2ทีนะครับไม่สองหรอ ฮะ มีซีรีส์ของเราก็จะมี55นะครับ ก็ถือว่าฟาร์มคุณภาพแบบโคได้พอสมควรนะครับ ฮึบฮึบ แต่มิสติกอาจจะไม่ค่อยติดบ่อยนะครับ ถึงแม้จะเป็นออร่าแล้วก็ตาม ส่วนฝั่งสองตอนนั้นก็จะเป็นแฮกนะครับ แฮกก็ต้องฟังแฮกไปเลย มาแล้วมาแล้ว Abyssal Devil นี่ฟาร์มเวลดีมาก เดี๋ยวนะ สวย 13,500นี่มาต่อเลยมาต่อเลย King Abyssal เฮ้ย Abyssal King ดีไม่ใช่ King Abyssal นี่นะเราจะเกตท่าอินโซไนดีเลยนะ เพราะว่าเราใช้ทำเฟสลับ หรือสุดโกงนั่นเอง นี่ทำไมคนไม่ให้เวลน้อยขนาดนี้ ถามว่าทางคาร์บอนฟาร์มดีไหมก็ ไม่ใช่ ถามว่าบ่อคาร์บอนฟาร์มดีไหมพอสมควรนะ ส่วนตัวผมรู้สึกกันใช่ไหม ถ้าเกิดไม่ติดบ่อยก็จะเวลเด้งไวแบบ นี้เลยนะ ต้องเน้น Abyssal Devil ติดบ่อยครับ มันจะฟาร์มเงินดี คือมิสติกหรือปลาอะไรก็ได้ที่ให้เวลเยอะ แต่เดี๋ยวนะไอ้เจ้าตัวนั้น Abyssal Devil นะ เป็นไงล่ะ Abyssal Devil คือเป็นตัวฟาร์มเวลดีมากนี่ Abyssal Devil ตัวนี้ โอ้ ไม่ perfect 9,000นะ perfect อยู่ นี่3,500ถือว่าเยอะ ดีนะเมื่อกี้ ส่วนออโรร่านี้น่าจะเวลเพิ่มประมาณ1เวลถ้าเกิดฟาร์มปลาทองคือจะเวลช้ามาก เพราะตกบ่อของเพื่อน นี่ก็จะเวลเอามาเพิ่มตรงมา10กว่าเปอร์เซ็นต์ นี่ ทำไม Abyssal Devil แล้วต้อง Abyssal King ก่อน แต่ว่าไม่ติด perfect กันทั้งคู่เลยนะ เมื่อกี้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ในคลิปต่อไปจะเป็นประจนภัยมาเรียนานะครับ สามตา วอยเอ็มเพลอร์ ก็จะเจอมากกว่าไอโซนิวนิดเดียวนะครับ เอ้าตอนนั้นเรียกอีโซนิว ใช่ที่ไหนก็เรียกได้นะครับ โอ้โนมาเฮาโอ้โอ้ no โอ้ no ทุกคนเกิดอะไรขึ้นกับผม เกมแอดมิน แอดมินผมยังไม่อยากเสียเวลา เฮ้ยทำไมมันแย่ช้าขนาดนี้ โอ้ว่าเราเชียว คำสั่งว่างเปล่า นี่ Abyssal King นะ โหเวลเลย ไอเด้งค่อนข้างดีเลย คือเรียกได้ว่าใช้กับแคมเปญ นี่ครับทุกคนนะ ที่ผมเลเวลใกล้ จะ299เลยนะ แล้วตก Abyssal Devil อีกแค่ประมาณ2ตัวเท่านั้น ปลาอะไรก็ได้ที่มันบวกเวลหลักหมื่นนะตอนนี้ ทำไมคนที่เรียกออโรรานี่นะ โอ้แฮกไป ก็ซึ่งเห็นว่า Truffle World ก็ได้นะ ว่าปลา Mystic Abyssal Devil ชอบ Truffle World แต่ก็อาจจะเปลืองเงิน นะแล้วแถมอีกอย่าง lure speed ของผมมันก็จะต่ำลงด้วย ต้องฝึกประมาณ5 ที นะครับ ก็จะฟาร์มอยู่อย่างนี้แหละจนกว่าจะได้ Abyssal Devil สักตัว เสียงอะไร มาแล้วตรงนี้ก็ดีใช้ได้ นี่ก็จะมีทำเลที่โปเกตอยู่ประเด็นนิดนึง5,000 ฝ่า XP ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างโอเคนะ ถ้าเกิดเทียบกับ ปลาอื่นๆนะ อย่างเช่นพวกปลาทอง อะไรแบบนี้ก็ถือว่า XP โอเค คือปลามิสติกที่ชอบแต่มันไม่มี แต่มันไม่มีปัจจัยตอนกลางคืนไง ตอนกลางคืนกับ Truffle World ดูซิจะได้ Abyssal Devil บานแค่ไหน โอ้ เริ่มมาก็ลูกสมุนของคาเคนเลย ควรหาคาเคนไปด้วยดีไหม กด ว้าว ฮึบ นี่มาแล้ว Abyssal King นะครับ Oh no ไม่นะหลุด perfect เกิดเสียงอะไรขึ้นเนี่ย ผมว่า น้ำวนเกิดปะ ใช่ไหม ไม่เห็นมันไม่แสดง เราจะมาดูกันว่าเราจะโอ้โหเกลือหมดเลยนะ ชีสเบเกอร์ ผมไม่รู้ว่าเพลงอะไรเป็นลิขสิทธิ์นะเพราะฉะนั้นผมจะไม่เอาสักเพลงมาเปิดเลย ก็จะฟังแต่เสียงผมพูดไปบางทีก็บ่นบ้าง ทำไมไม่มีปลาตัวไหนติดเลยเนี่ย รู้สึกดีๆติดหน่อย ถ้าเกิดใช้ทักเกอร์ แล้วยังคลิกนานขนาดนี้ เปลี่ยนไปใช้อันนี้ดีกว่า เปลี่ยนไว กว่า ใช้เชิม อะไรเกิดอะไรเกิด อะไรเกิดอะไรเกิดเลย เริ่ม เทป โอ้เทพสองคนเลยเหรอ ก็เกินไป ตอนนี้ผมก็พยายามตก ปลาหาปลาที่มันตัว โหเพื่อมาฟาร์มโอ้นี่ไงวิซ่าเดว่าขอร้องแหละอย่าดิ้นหรือเพอร์เฟก ช่วงใช้สมาธิให้เพอร์เฟก ปีศาจที่ลิ้นฝ่าตกเล็บสอกความที่เต็มไปด้วยสายฟ้าที่ลุก ไม่นะภารกิจของเราทำไม่สำเร็จ เดี๋ยวเองจะดีฟขอรอคาแน่ ฮะ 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 Oh my god exotic relic โอเคก็ขอจบคลิปเพียงแค่ นี้นะครับเพราะว่าเลเวล4แล้วเดี๋ยวผมไปฟาร์มนอกรอบเอง นะครับ บ๊ายบาย